เอ้ก yeah, so, ็เส้นเ้นจรลอมันก็เป็นอย่างเกๆต่างจรลอรู้คือสดปลายเดยที่ฮาลุมตุลีมันเรไปกันูละันยูราไปเลยกอย่างเอ็กเนี่ยเส้นเส้นรู้สเอว่าชาเลยออนจังก็คอสุดปลายหางไปดูไปคลิกไปดูไปจ้ะรับไาดูปอันนงคือปลายหยเยจีดาว่าจะยนดียอจีดูเสใจของเ้เร่องเศรกิคุยเส้ใจสุดเลย 这里是雅虎，雅虎那边要背着半人背，这里是半人背。呃，拍电影是上牛古拉坝子，有的时候下牛古拉坝子啊，都是人渣。我白天要去冲海呀，呃，在这里我们冲海啊，冲上马路，踩到白海鸥。